ตอนนี้เดี๋ยวเราก็มาเรียนกันเรื่องของ diálogo นะ diálogos คืออะไร dialogue นั่นเองบทสนทนาเพราะฉะนั้นเราจะเริ่ม สนทนากันแล้ว นะอ่ะเดี๋ยวครูจะอ่านให้ฟังก่อนเลยอันแรกนะ
อืม
แล้วก็เดี๋ยวจะให้ลองอ่านตามนะคราวแรกเดี๋ยวครูจะอ่านให้ฟังก่อนนะ หัวข้อคือ presentaciones นะ presentaciones ก็คือการแนะนำตัวนะ Un grupo de turistas está en el Zócalo en Ciudad de México esperando para comenzar a la catedral ก็คือนักท่องเที่ยวกลุ่มหนึ่งนะที่อยู่ที่เม็กซิโก ขณะนี้ก็อยู่ในเม็กซิโกกำลังรอเพื่อที่จะเข้าไปชม catedral หรือเข้าไปชมโบสถ์ของเม็กซิโกนั่นเองนะอ่ะคนที่คุยกันเนี่ยจะมีสองคนก็คือเดียโก้กับอีกคนหนึ่งชื่อเอลบิล่านะเขาก็เข้ามาเขาระหว่างที่รอกันเนี่ยเขาก็ ถามไถ่ชื่อกันว่าเป็นใครเพราะว่าเป็นนักท่องเที่ยวเหมือนกันถูกไหม Hola, me llamo Diego Ramírez. Hola, ¿qué tal? ¿Cómo te llamas? Elvira. ¿De dónde eres, Elvira? Uh, soy española. ¿Y tú? ¿Eres mexicano? Sí, soy de Veracruz. ¿Dónde vives? ¿Vives en Veracruz? No, vivo en la Ciudad de México. นะทีนี้จากบทสนทนาที่ครูอ่านให้ฟังเนี่ย เราลองมาดูว่ามันมี grammar อยู่ตรงไหนบ้าง นะเรามี grammar อยู่ตรงไหนบ้าง อ่ะประโยคแรกเลย grammar เลย Hola, me llamo Diego grammar คืออะไร
ยาหม
ไม่ใช่ มันจริงๆ ตรงนี้มันเป็นเป็นเรื่องของ กฎการกระจายคำกริยานั่นเองถูกไหม
อ๋อกด จากกริยา
Me llamo มันมาจาก llamarse ฉันถูกทำให้เรียกว่า นะฉันถูกทำให้เรียกว่า นะ กริยา llamar ที่แปลว่าเรียก ถูกไหมแล้วก็เติม
ค่ะ
se เข้าไป llamarse อันนี้ก็คือเหมือนกับคราวก่อนนู้นที่เราเรียนเรื่อง reflexivo ถูกไหม
ค่ะ
เราเอา se มาไว้ข้างหน้าก็เลยกลายเป็น me นะฉันถูกทำให้ชื่อว่าคือ llamo ฉันถูกทำให้เรียกว่าหรือชื่อว่าอ่ะแล้วเราก็ใส่ลงไปอย่างเช่นถ้าครูถามเธอ Hola, ¿cómo te llamas tú?
เมย่าอะไรนะคะ
นั่นแหละ
เมย่าโมแนน
อ่ะ อ่ะ Me llamo แนน
ค่ะ
นะนั่นคือคำตอบไหนลองเอ่อคิดชื่อตัวเองเป็นภาษาสเปนสิ ให้ตั้งชื่อตัวเองเป็นภาษาสเปนซิว่าอยากจะใช้ชื่ออะไร
วานิดานี่ภาษาสเปนเรียกได้ไหมคะปานิดา
เรียกได้แต่ว่าไม่เป็นภาษาสเปน ครูอยากให้เป็นสเปน
อาจารย์ตั้งให้หนูเลยสิ
ปานิตา
อ๋อสเปนอ๋อปานิตาโอเคค่ะ
แต่ว่าเสียงมันไม่ได้ออกปานิตานะ
ปานิต้า
ปานิตา
ปานิตา
หรือจะใช้ชื่อนี้ก็ได้ปราติเซียปราติเซียปราติเซีย
อืมถ้าคนประเทศอื่นเข้าไปอยู่สเปนนี่คนสเปนไม่ชอบเรียกชื่อเดิมเหรอชอบ
คือในบางครั้งเนี่ยเขาสามารถที่จะเรียกชื่อได้แต่ในบางครั้งเนี่ยการออกเสียงอ่ะมันออกเสียงแล้วมันมันไม่ใช่อ่ะเห็นไหมแล้วคือคนที่เข้าไปอยู่ในสเปนเขาก็อยากอยากเรียนรู้ความเป็นวัฒนธรรมเพราะฉะนั้นเขาก็อ่ะอย่างเช่นเขาชื่อแอนนาสมมติเขาชื่อแอนพอไปอยู่ในสเปนเขาบอกเออเขาชื่อแอนนาก็ได้
อืมอืม ค่ะ
ใช่ไหม
<laughs> แล้วปานิดานี่ถ้าไปอยู่ในสเปนนี่เพี้ยนเป็นปานิต้าแน่เลย
เออหรือไม่ก็ใช้เป็นไอ้นี่ก็ได้อะไรนะ
ปราติเซีย
อืมปาติเซียหรืออะไรล่ะลูเซีย อะไรก็ได้จริงๆมันมีเยอะมากเลยนะชื่อเนี่ย
แล้วแนนล่ะคะเรียกได้ไหม
แนน ก็เรียกได้
เออ
แต่เขาจะไม่เรียกแนน
เขาเรียกอะไร
นาน
นาน
อืม เราจะยอมไหมให้เขาเรียกนานอะ นานเบนนะกะ <laughs> เห็นไหม เห็นไหมเออ
ค่ะ
นะกลับไปคิดเป็นการบ้านก็ได้ว่าเราจะใช้ชื่อภาษาสเปนว่าอะไร
ค่ะ
นะแล้วก็ลองดูอ่ะต่อมา ประโยคต่อมา เมื่อกี้ได้ว่า ¿Cómo te llamas ถูกไหม
ค่ะ
ก็คือเป็นการถามอะไรถามชื่อ แล้วเวลาตอบก็คือ me llamo อ่ะอย่างเช่นครูชื่อไทยคือนันทนาใช่ไหม
ค่ะ
me llamo นันทนาถูกไหมแต่ถ้าครูใช้ชื่อภาษาสเปนปุ๊บ
ค่ะ
me llamo Natalia
อืม
นะ me llamo Natalia แต่ถ้าเกิดครูไม่ใช้คำว่า me llamo ครูใช้คำว่า soy soy มาจากอะไร
ซอยเซ
verbo ser นะ
เวราเบิลเซ
ประธานคือ yo ใช่ไหม soy Natalia soy Natalia ถ้าครูไม่ใช้คำว่า me llamo เพราะ me llamo นี่คือมันจะเป็นลักษณะที่เป็นทางการถูกไหมถ้าครูใช้คำว่า soy มันก็คือจะ เป็นลักษณะที่ไม่ค่อยจะเป็นทางการเท่าไหร่นะแต่มันก็ใช้พูดได้เหมือนประโยคต่อมาที่เอ่อที่ไอเดียเขาพูดตอนที่เขาถามว่าเธอเป็นคนที่ไหนถูกไหมอ่ะต่อมา
เอาดูค่ะ ค่ะ
คำถามที่สองคำถามที่หนึ่งก็คือ ¿Cómo te llamas? นะนี่คือคำถามที่หนึ่ง
เอ่อ บรรทัดที่สองนี่เธอเป็นคนที่ไหนใช่ไหมคะ
อ่ะยังไม่ถึงตรงนั้น
ยังไม่ถึง
คำถามที่สองก็คือ ¿Qué tal Qué tal แปลว่าอะไร
เกเตาไม่รู้ค่ะ
Qué tal แปลว่าสบายดีไหม เป็นยังไงบ้างนะเป็นคำถามกลางๆ ที่ไม่ทางการมากนักหรือว่าไม่ที่แบบไม่เป็นทางการซะทีเดียวนะ Qué tal เป็นไงบ้าง นะ อ่ะต่อมาอันนี้เอาเรื่องของคำถามก่อนแล้วกันเนาะ อ่ะ De dónde De dónde เราเคยเรียนไปแล้วคำว่า dónde แปลว่าที่ไหน De แปลว่าอะไรได้บ้าง แปลว่าแสดงความเป็นเจ้าของก็ได้ใช่ไหมแสดงสถานที่มาก็ได้ De dónde มาจากไหน De dónde eres Eres มาจากไหน คำว่า eres มาจากไหน คำว่า eres มาจาก verbo อะไร verbo ser ถูกไหม ประธานคือ ประธานที่มากระจายเป็นรูปของ eres คือ กลับไปดูที่ verbo ser verbo ser ถ้าประธาน yo ก็คือ
โย
soy ถ้าประธาน
ซอย
tú ถ้าประธานเป็น él ใช่ไหม
ตูมา
เพราะฉะนั้น de dónde eres
ตู
เธอมาจากไหนล่ะ
ค่ะ
ถูกไหม
ค่ะ
de dónde eres อ่ะทีนี้เป็นคำถามที่ขึ้นต้นด้วยสระขึ้นต้นด้วย verbo นะ
ค่ะ
Eres mexi mexicano นะถ้าถามผู้หญิงก็จะเป็น mexicana ถูกไหมนี่ถามผู้ชาย Eres mexicano เธอเป็นคนเม็กซิกันใช่ไหม หรือเธอเป็นหนุ่มเม็กซิกันใช่ไหม นะ หรือเธอเป็นหนุ่มเม็กซิกันหรือใช้อย่างนี้ก็ได้ นะ อีกประโยคนึงที่อีกหนึ่งประโยคคำถามที่ขึ้นต้นด้วย verbo Vives en Me Veracruz Vives en Veracruz Eres เรารู้ใช่ไหม verbo ser ประธาน tú Vives มาจาก verbo vivir ที่แปลว่าอาศัยอยู่ ไหม
ค่ะ
นี่ประธานตัวนี้ถ้าเป็น vives นี่คือใครประธานคือ ประธานคือ yo ประธานคือ tú ประธานคือ ella ประธานประธานคือ
ตู ตู
tú เพราะฉะนั้นจึงเป็น vives นะ
ค่ะ
เธออยู่ในเบราครูสหรือเบราครูสก็คือเมืองหนึ่งในเม็กซิโก
ชื่อเมือง
นะเมืองเมือง De México นั่นเองนะอ่ะทีนี้ นอกจากคำว่า de dónde แล้วยังมีอีกหนึ่งคำถามที่ใช้คำว่า dónde เหมือนกัน Dónde vives Dónde vives ขึ้นต้นด้วย dónde คือที่เราเรียนมาถูกไหม
ค่ะ
อ่ะทีนี้มาเพิ่มเติมที่ de dónde ก็คือสิ่งที่ยังไม่ได้เรียนที่เรียนเพิ่มเติมนะอ่ะคำถามในบทนี้มันมีทั้งหมด หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หกคำถาม คำถามที่หนึ่ง ¿Cómo te llamas?
Cómo te llamas? คุณชื่ออะไร
ไหม อ่ะไม่ใช่คุณ เธอชื่ออะไร
เธอชื่ออะไร
นะเธอชื่ออะไร แต่ถ้าเปลี่ยน ¿Cómo se llama? อันนี้แหละคุณชื่ออะไรนะอย่าง เช่น
¿Cómo se llamas?
ถามคนที่อายุเยอะกว่าเรา หรือคนที่เราไม่คุ้นเคยไม่รู้จักเลย หรือถามเพื่อนสมมติครูถามแนนว่าคนนั้นชื่ออะไร ครูก็ถามแนน ¿Cómo se llama él? หรือแนน
ค่ะ
¿Cómo se llama ella? อะไรก็ว่าไปถูกไหม
ค่ะ
อ่ะทีนี้ ถ้าเราเปลี่ยนล่ะ มันยังสามารถถามได้อีกถูกไหมว่าสบายดีไหมเพราะขึ้นอยู่กับปริมาณของคน ก็คือ ¿Cómo os llamáis? แปลว่าอะไร os มาจากไหนจำได้ไหมข่าวก่อนที่เรียนไปแล้ว
เคยเรียนแต่นึกนึกหัวข้อเรื่องไม่ออก
อ่ะเมื่อกี้มีอะไรนะ me te se nos os se นึกออกยัง มาจากไหน มาจาก verbo reflexivo
อ๋อ
ถูกไหม
ถูกถูกกระทำ
อ่า
ค่ะ
พวกเขาถูกทำให้ชื่อว่าอะไรนั่นเอง
นี่เป็น ค่ะ
นะพวกพวกเธอ พวกแก พวกเอง ทีนี้ อ่ะ ถ้าคนที่เราไม่รู้จัก หรืออย่างเช่น เช่นกันที่ครูบอกว่า แนน พวกเขาชื่ออะไรใช่ไหมครูก็จะใช้คำว่า ¿Cómo se llama? นะสังเกตไหมเมื่อกี้ครูใช้ ¿Cómo se llama?
อืม
นะนี่ก็ se เหมือนกันเพราะเวลาที่เราเรากระจาย
ค่ะ
reflexivo เราจะเห็นว่ามี me te se nos os se เห็นไหมสังเกตว่าทั้งบุรุษที่สามเอกพจน์และพหูพจน์เหมือนกันคือ
เหมือนกัน
se
เหมือนกัน
แต่ว่ามันจะต่างกันก็คือตรงนี้ตรงคำเว็บเอ่อตรง verbo นั่นเองนะตรง verbo อ่ะไม่ใช่เป็นตรงเออถูกต้องแล้วตรง verbo ซึ่งกระจายตามประธานถูกไหมเราจะรู้ว่าเป็นเอกพจน์หรือพหูพจน์ก็ต้องตรงนี้ดูที่ verbo เพราะว่ากระจายตามประธานนั่นเองตามจำนวนของประธาน
ค่ะ ค่ะ
นะ อ่ะ ¿Qué tal เป็นไงบ้างสบายดีไหม
ค่ะ
นะนี่คือคำถามกลางๆถามว่าอะไรได้อีกอ่ะ อ่ะเดี๋ยวครูลบเรื่องของ cómo ก่อนเพราะว่าครูจะเล่นเป็นเรื่องๆเนาะ
ค่ะ
อ่ะ จดเสร็จหมดยังเนี่ย
อีกอันสุดท้ายค่ะเดี๋ยวก่อน
ไอ้ cómo จดเสร็จหมดยัง
เสร็จแล้วค่ะเสร็จแล้วค่ะ
อ๋อ cómo เสร็จหมดแล้วนะ อ่ะ ¿Qué tal นอกจากใช้คำว่า qué tal แล้วเราใช้คำว่า cómo estás ก็ได้ ถ้าถามถึง คนที่เป็นผู้ใหญ่กว่าหรือเราไม่คุ้นเคยก็ cómo está
Cómo está
หรือถ้าถามเฮ้ยพวกเอ็งเป็นยังไงบ้างก็เป็น cómo estáis cómo estáis cómo estáis ถึงจะพูดเลย cómo estáis นะ ถ้าเป็นบุคคลที่เป็นผู้ใหญ่และปริมาณมากๆหรือถามถึงเขาก็เป็น cómo están
นี่ผู้ใหญ่มากๆเหรอคะ
อ่าอันนี้ก็คืออันนี้จะเหมือนกับข้อนี้อันนี้จะเหมือนต่างกันที่จำนวนคน
ค่ะ
อันนี้คือคนเดียวอันนี้คือหลายคนถูกไหมอ่ะนอกจากใช้คำว่า
ค่ะ
qué tal cómo está cómo estáis cómo están แล้วเรายังใช้ได้อีก ก็คือ cómo te va อันนี้ถามคนเดียวนะถามถามตูนะ cómo te va
ค่ะ
ถูกไหม cómo te va สบายดีไหมเป็นยังไงบ้างอันนี้ส่วนใหญ่จะเป็นภาษาปากนะ cómo te va
ภาษาปาก
นะ ถ้าภาษาเขียนส่วนใหญ่ก็จะเป็นสองสองเซตนี้นะถ้าเป็นภาษาเขียนแต่ก็คือใช้ในชีวิตประจำวันโดยทั่วไปจะเรียน cómo estáis cómo están cómo estás tú นะ estás bien
อืม
¿Qué te pasa Tiene la cara muy mal นะ Tiene la cara muy mala นะเป็นอะไรมาหน้าตาดูไม่ดีเลย นะ หรือ oh qué feliz hoy เนาะ นะ qué feliz hoy นะมีความสุขเนาะวันนี้ นะ อ่ะ cómo te va เป็นอะไรมามีความสุขอะไรอย่างเงี้ยถูกไหมหรือ cómo estás อย่างเงี้ยอ่ะต่อมา อันที่สามหัวข้อที่สามคือ de dónde นะ de dónde eres อันนี้คือถามที่มาถูกไหมอันนี้คือจบแล้วเคลียร์ eres mexicano eres mexicana หรือถ้าเราไม่ใช้ eres ตรงนี้เราเปลี่ยนเป็น es ก็ได้ ถ้าบุคคลเหล่านั้น เป็นคนที่เรา ไม่รู้จักหรืออายุมากกว่า หรือเราใช้เป็นเอ่อ sois อะไรก็ว่าไป เพราะว่าพวกเธอเป็นใครใช่ไหมถ้าพวกคุณก็คือ son อะไรก็ว่าไป ประเทศไหนก็ว่าอ่าสัญชาติอะไรก็ว่าไปนะตามด้วยสัญชาติ อย่างเช่นบอกว่า tú eres tailandesa นะแล้วก็บอกว่า sí soy tailandesa เวลาตอบ sí soy tailandesa หรือจะบอก no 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 ตัวนี้ไม่ได้หมายปฏิเสธนะ no soy อะไร birmana สมมุตินะ no ตัวนี้ไม่แบบว่า no soy birmana ฉันไม่ใช่คนพม่านะ แต่ว่า no คือมาจากคำถามเมื่อกี้ tú eres tailandesa no ไม่ใช่ ไม่ใช่คนไทย soy birmana หรือตอบว่า no ถ้าจะตอบว่าไม่ใช่คนไทย no no soy tailandesa ก็ได้ no no soy tailandesa
ค่ะ
soy birmana
ค่ะ
ก็ได้นะอ่ะทีนี้ vives ทำนองเดียวกัน vives ถ้าเราถามบุคคลในแต่ละระดับ หรือว่าประธานแต่ละเราก็เปลี่ยนจาก vive เป็น vive หรืออ่า vivís หรือ viven แล้วแต่ว่าประธานคืออะไรถูกไหมแต่ข้างหลังเหมือนกันถูกไหม
ค่ะ
ข้างหลังเหมือนกันในที่นี้อาจจะไม่ได้จำเป็นต้องเป็นเวราครูซที่เดียว อาจจะบอกว่า tú eres de นครราชสีมาอ่า vives en นครราชสีมา vives en นครราชสีมาถูกไหมหรือ vives en เชียงใหม่นะ vives en สงขลาอะไรก็ว่าไปถูกไหมคือเราก็เปลี่ยนสถานที่แล้วก็เปลี่ยนตรงนี้ไปอ่ะ Donde vives ทำนองเดียวกันกับตรงนี้หรือ Donde vive Donde vivimos อ่า Donde vivís Donde vive นะทำนองเดียวกันเนี่ยเห็นไหมใน dialogue เนี่ยมันมีแค่ไม่กี่ประโยค แต่เรามาดูเห็นไหม grammar ของมันเนี่ยเราขยับได้ทุกจุดเลยอ่ะต่อมาอ่าเรื่องของคำถามแล้วใช่ไหมทีนี้มาดูเรื่องของคำตอบอ่ะ Sí ตอบว่าใช่ sí นะ acento หรือ tilde เวลาเขียนเขียนให้ยาวๆเลยก็ได้ชัดๆเลย เพราะไม่งั้นเดี๋ยวมันจะมาเจอกับ si ตัวนี้
ใช่
ที่แปลว่าท่านะ
ค่ะ
อ่าไม่ใช่ท่าน้ำนะ ถ้าถ้าฉันเป็นอย่างเงี้ย ถ้าฉันทำไอ้นั่น ถ้าฉันกินข้าวก่อน ถ้าฉันไปเดินเล่นก่อน
เหมือน if
เออถูกต้องในภาษาอังกฤษคือ
ค่ะ
if เห็นไหมแต่ถ้าเออเราจะบอกว่าท่านั้นท่านี้ท่านั่งไม่ใช่ไม่ใช่ตัวนั้นนะคนละตัวกันคนละเรื่องกัน
ไม่ใช่ ไม่ใช่ทอทหารเป็นทอถุง
อ่าคนละเรื่องกันใช่ทอถุงกับทอทหารอันนี้คือทอถุงไม่ใช่ทอทหารถูกต้องอ่ะ
ค่ะ
Yo soy อันนี้คือคำตอบใช่ไหม Yo soy española. อ่ะ ใช่ ฉันเป็นคนสเปน Yo soy argentina หรือ argentino นะ ถ้าเราไม่ตอบสัญชาติ เราตอบประเทศก็ได้ เช่น Yo soy de Tailandia เห็นไหมถ้ากว้างหน่อย ถ้าคุยกับต่างชาติ แต่ถ้าคุยกับคนไทยก็ Yo soy de นคร ราชสีมานะหรือ Yo soy de Bangkok Yo soy de Phuket นะ Yo soy de ปีปีนะปีปีก็คือชื่อเกาะใช่ไหมมันก็คือสั้นนิดนึงใช่ไหม
ค่ะ
แต่มันเป็นชื่อที่คนเขารู้จักกันคือเกาะพีพีนั่นเองถูกไหมถ้าบอกว่า
พีพี
Yo soy de ขามทะเลสอ คนรู้จักไหม คือที่ไหนนะขามทะเลสออยู่ไหน
ขามทะเลสอ
ใช่ไหม
ขามทะเลสอ
ถ้าเราบอกว่า Yo soy ภูชี้ฟ้า อ่ะภูชี้ฟ้า ภูชี้ฟ้าคนก็จะรู้จักใช่ไหมเพราะมันเป็นสถานที่ท่องเที่ยวที่คือที่ดัง อย่างเมื่อกี้ที่ครูบอก Yo soy de ขามทะเลสอ มันอยู่ตรงมุมไหนอะของประเทศไทยอะให้สั้นอะมันอยู่ตรงมุมไหนของโคราชถูกไหมอ่ะ ทีนี้ต่อมาเรื่องอะไรอีกอ่ะหมดแล้วเนาะอ่ะเวลาที่ถามว่า อาศัยอยู่ที่ไหนถูกไหมก็จะตอบสถานที่ไปแล้วถ้าเกิดบอกว่า อย่างเช่นอ่า vives en อ่าสีคิ้ว tú vives en สีคิ้ว no
No
ถ้าไม่ใช่ถ้าไม่ใช่บอกว่า no no soy de สีคิ้วถูกไหมถ้าไม่ใช่ก็คือ
No soy
no เหมือนเมื่อกี้ที่ครูบอก no ถูกไหมแล้วก็ soy de อะไรก็ว่าไปหรือ no no soy de อะไรก็ว่าไปนะนี่คือการปฏิเสธ หรือ no vivo no vivo en อะไรก็ว่าไป แล้วก็ vivo en จุดที่เราอยู่ อันนี้คือจุดที่เราไม่ได้อยู่เพราะมีคำว่า no อยู่ข้างหน้าถูกไหมอ่ะ อันนี้ก็จบ เดี๋ยวครูอ่านให้ฟังอีกรอบนึงนะ Hola me llamo Diego Ramírez. Hola, ¿qué tal? ¿Cómo te llamas? El Pilar. ¿De dónde eres, El Pilar? Soy española. ¿Y tú? ¿Eres mexicano?
Sí, soy Veracruz. Ah, soy de Veracruz. ¿Dónde vives? ¿Vives en Veracruz? No, vivo en Ciudad de México. México หรือ México เพราะว่าถ้าคนสเปนเขาจะใช้คำว่า México แต่ถ้าเกิดว่าเป็นคนละตินเขาจะใช้คำว่า México นะ ซึ่งทั้งสองอย่างเหมือนกันคือความหมายเดียวกันแต่เขียนต่างกันแล้วก็ออกเสียงต่างกัน
อ่า No vivo en เป็นคำตอบข้อไหนคะ
นะ No vivo en ก็คือฉันไม่ได้อยู่ในภาพอย่างเช่นครูถามว่าหนูอยู่ในสีคิ้วหรือเปล่าหนูบอกว่าหนูไม่ได้อยู่ในสีคิ้วหนูว่า Yo no vivo en สีคิ้ว
เป็นคำตอบของข้อ
ข้างล่างนี่ไงนี่ที่เขาถามนี่คืออันนี้มันไม่ใช่แบบคำถามนะนี่คือตัวอย่างที่ครูยกให้นะ
ค่ะ
อ่าเดี๋ยวจะเข้าใจผิดเลยเดี๋ยวจะงง
มีคนไปชี้
นะ อ่าเดี๋ยวคราวหน้า เรียน diálogo ต่อไปนะ คราวหน้าเนี่ยเดี๋ยวจะขึ้น diálogo เรื่องอ่า Al terminar la vista นะ
ค่ะ
ก็คือระหว่างเอวีรากับเดียโก้นี่แหละจะคุยกัน แล้วก็ยังมีเพื่อนของบุคคลใดบุคคลหนึ่งในสองบุคคลนี้เข้ามาเป็นตัวประกอบอีกหนึ่งฉาก
อืม
นะ เราจะได้ทำความรู้จักว่าเป็นการแนะนำอะไร หรือว่าทำไมถึงมีคนเพิ่มขึ้นมาเพราะอะไรนะ แต่ว่าครูจะยังไม่บอกตอนนี้ เอาไว้ถึงบทหน้าก่อนแล้วเราค่อยมาดูกันว่า บทต่อไปเนี่ยเขาพูดถึงเรื่องของอะไร
ค่ะ
นะ วันนี้ครูไปแล้วเดี๋ยวครูกลับบ้านนะ ตอนนี้ครูบอกว่า adios แปลว่าอะไร adios
บ๊ายบาย
bye bye
ลาก่อน
นะ อ่า hasta la próxima
พบกันใหม่ครั้งหน้า
นะแล้วคราวหน้าเราก็เจอกันนะก็ adios.